วิกแคมคอร์ปอเรชันสานความร่วมมืออีกครั้งกับกลุ่มบริษัท VNU เพื่อจัดงานวิกแ h มเอเชียเฮ l ท์แอนด์นูทริชชั่นเชและกาบรัสเอเชียโดยงานจัดแสดงสินค้าชั้นนำดังกล่าวนะับเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญสำหรับอุตสาหาการรมปศุสัตว์สุขภาพสัตว์โภชนาการสัตว์และการแปรรูปอย่างครบวงจรซึ่งพร้อมต้อนรับ ผู้เข้าชมงานที่ลงทะเบียนกันมาอย่างคับคัง่งเพื่อจับคู่ธุรกิจกับผู้จัดแสดงสินค้ากว่า250บริษัทชั้นนําที่นําเสนอนวัตกรรมและสินค้าล่าสุดภายในงานซึ่งนับเป็นโอกาสที่สําคัญเพราะสามารถสร้างเครือข่ายกับผู้เชี่ยวชาญและอัปเดตข้อมูลเชิงลึกแนวโน้มอุตสาหกรรมจากวิทยากรระดับโลกผ่านกิจกรรมประชุมสัมมานาทางเทคนิคผ่านกิจกรรมประชุมสัมมานาทางเทคนิคที่จัดขึ้นพร้อมกับนิทรรศการค่ะ We with v i c t i m Asia we here for our, since 1994 So we're here for already uh, 30 years. Um, oh yeah, uh, we do this together with uh, Health and Nutrition since last edition. Uh, the reason why we did it, because uh, we would also like to have uh, more ingredients at this event. So this is why we cooperated with them. The objective for this event is one, to forget Corona for once and forever. We, uh, last edition we were here, we were in the middle of Corona. So it meant uh, China, Philippines, Japan, a lot of countries were still closed and couldn't visit. Um, and what we see for this edition that the pre-registration numbers were very high. Um, also, not only from Thailand, but from a lot of neighboring countries, Vietnam, India, China, Singapore, etc. So the objective for this event is to make as many contacts as possible, so that we, uh, that the exhibitors have a good time, that they will uh, meet the right people, that they will do business, and that everybody comes back in two-year time. ค,คุณเซบาสกตได้กล่าวไปว่าะจุดประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะด้วยความภาคภูมิใจของการจัดงานบิ๊กแคมเอเชียทั้งแต่ที่ผ่านมาเพราะว่าได้เราจัดมาตั้งแต่ในปี1994ก,กว่า30ปีแล้วที่เรามีประสบการณ์มากมายแล้วก็ ตอกย้ำอีกว่าทำไมครั้งนี้ถึงกลับมาจัดงานที่ในประเทศไทยโดยใช้เป็น Big t i m erm Asia เพราะว่าในช่วงการจัดงานเมื่อคราวที่แลวว้วค่ะลาส t Edition เนี่ยเราจัดงานอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิดจึงทำให้เราได้เห็นปัญหามากมายแต่ในการจัดงานปีนี้ที่เราเพิ่มเติมคือเรานำส่วนที่มันเป็นอินเกเดียน์ในอุตสาหกรรมเนี่ยมาจัดแสดงโชว์แล้วก็ได้มีการเชิญชวนผู้ประกอบการนะคะ e x บิเต t o r ที่เป็นมืออาชีพเลยมาอยู่ภายในงานนี้ด้วยซึ่งแน่นอนว่าเป็นเพราะตัวเลขลงทะเบียนจาก การจัดงานปีขราวที่แล้วอะค่ะเมื่อปี2022ซึ่งมีตัวเลขลงทะเบียนที่ค่อนข้างสูงคือได้รับการตอบรับเยอะจึงทําให้เราตัดสินใจที่จะจัดงานเข้ามาในปีนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเลขลงทะเบียนที่ของการจัดงานในปีนี้เองเราได้มีการจัดงานผ่านที่ทั้งประเทศในภูมิภาคเองทั้งในในจีนเองในฟิลิปปินส์เองก็ได้รับการตอบรับที่ดีด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่งสําคัญเลยคือเราอยากให้ทุกคนเนี่ย พลิกฟื้นกลับมาหลังจากเกิดสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาที่หลายประเทศเนี่ยจะต้องหยุดชะงักในด้านอุตสาหกรรมไปแต่คราวนี้เราจะสร้างความสำเร็จร่วมกันค่ะ Special a c t i v i t y of this event is one uh, of course the exhibitors we have a, a very big exhibitor list um, now we here we were here for the pet food but it's not only pet food it's for for all feed animal uh, industry so it's uh, aquafeed pet food animal feed and that's one and we have a full program of conferences during the three days we have uh, the Thai Feed Miller Association who is going to uh, do a big conference we have from the, from the Netherlands our University in Wageningen They were going to have a big feed technology conference with a lot of professors here from from Asia so that will be a very exciting uh, exciting conference this afternoon we have the uh, Aquafeed uh, Association who do a lot of uh, bring all their members here to, to uh, to look around and to hear new innovations. Um, yeah and an exciting thing is still that we do it together with our friend from Utrecht um, and the left side is Health and Nutrition, the right side Victor and we try to integrate it as much as one show. So a complete show for uh, animal health and nutrition. ก็คุณเซบาส,สอกย้ำนะคะว่าความพิเศษของการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่าคือ e x h i b i t o r ที่มาร่วมออกแสดงนวัตกรรมแล้วก็โชว์เคสต่างๆเพราะว่า Ex h i ซ i t o r ส่วนใหญ่ที่มาร่วมออกงานในครั้งนี้ค่ะแทบจะเป็น key player หรือว่าเป็นบริษัทชั้นนาระดับโลกมากมายเลยที่พวกเขามาในครั้งนี้และนอกจากนี้อีกหนึ่งไฮไลท์โปรแกรมก็คือเรื่องของการจัดะคอนเฟอเรนซ์ค่ะมีหัวข้อสัมมนาที่เราได้มีการเชิญ สปิเกอร์ระดับโลกมากมายที่มีบทบาทสำคัญในวงการของธุรกิจ a อ i m a l f e e d ะค่ะแล้วก็รวมถึงตัวอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยก็คือ Pet Food ด้วยที่สำคัญเลยเนี่ยมีการร่วมมือที่จะเชิญสปิเกอร์มาจากสถานทูตก็คือฝั่งเนเธอร์แลนด์ด้วยที่มาร่วมนำเสนอข้อมูลทางด้านการวิจัยที่จะเป็นประโยชน์มากขึ้นเราอยากที่จะจัดโชว์ให้มันเป็น เป็น Integrated Exhibition Show ที่รวบรวม Integrated Exhibition Show ในมุมมองของคุณเซบาสหมายความว่าอยากให้ทุกงานเนี่ยรวมทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ความรู้แล้วก็หัวข้อการวิจัยมาไว้ที่เดียวในการจัดงานในครั้งนี้แล้วก็อยากทำให้มันได้รับการตอบรับที่ดีมากยิ่งขึ้นโอเคขอบ course now we are, we just opened our event in 2024 it will be from 12 to 14 March u uh, show days uh, show hours are from 10 to 6 So we hope to see all people who registered online the last couple of months. A lot of them were registered, so we hope to see them all. We hope there will be a lot of contact, a lot of business and uh, I hope everybody enjoys the show. ก็อย่างที่คุณเชบาได้กล่าวไปว่างานนี้จัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่1 2ถึง14มีนาคมนี้นะไปเทคนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เจอเจอแล้วก็ต้อนรับทุกท่านให้มาเยี่ยมชมภายในการจัดงานเพราะว่ามีจํานวนผู้ที่ลงทะเบียนออนไลน์มาก่อนหน้านี้ประมาณล่วงหน้าก่อนที่เราจะจัดงานเนี้ยค่ะประมาณ2-3เดือนก็อยายกที่จะพบเจอกับทุกท่านมาเยี่ยมชมการจัดงาน,นดีๆแบบนี้ร่วมกันค่ะ